เสียไปเท่าไหร่
ทั้งหมด
แล้วได้อะไร
ทาดา โคตรเกลือเลยเฮีย
<laughs> สู้กูไม่ได้หรอก
ทำไมวะ
กลัวของจริง
เฮ้ย อย่าบอกนะว่า
บร
โถ่ไอ้ควาย
<laughs>
ไม่ต่างกันเลย เอาแล้วก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับเรานี้เราอยู่กันในเกม cloverretribution ครับผม วันนี้ครับ วันที่เรารอคอยก็มาถึงนะครับ เกมทำการ update แล้วเรียบร้อย วันนี้ตอนประมาณ8โมงนะ8โมง8โมงครึ่งนะครับ ก็นั่นแหละฮะเหมือนต้นคลิปที่ผมทำให้ดู <laughs> ไม่เหลืออะไรเลย
<chuckles> ไม่มีอะไรแล้ว
เมโลดี้ไอเวนเอ้ยนะ
หมดแล้ว
ก็นั่นแหละฮะทำการ update เข้ามาแล้วเรียบร้อย โอ้โห เรียกได้ว่าเป็นที่ฮือฮากันในหมู่ Discord ผมมากๆ เมื่อเช้าเด็ก โอ้โห20 30 40 คน on Dis พร้อมกันโดยไม่ได้นัดหมาย ห้องผมนี่เต็มกันแบบ ขิงกันกระจุยกระจายนะครับอ่ะวันนี้ครับผมกับคุณฟ้องจะมาทำการสรุป update นะครับว่าวันนี้ตัว update มีอะไรเข้ามาบ้างนะครับผม
ครับผม
เพราะว่าหลักๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ time นะครับมันยังมี นู่นนั่นนี่จุกจิกนิดหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยก็แล้วกันนะครับคลิปจะได้ไม่ยาวเนาะไป let's go คุณ กำลังประสบปัญหา Robux ไม่พอใช่หรือไม่ ถ้าใช่ ผมขอเสนอ กระบัก ร้านใหม่เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% มีระบบกด gamepass map ต่างๆ เช่น Blox Fruits King Legacy Anime Adventure All Star และยังมีระบบรับเติมแบบ ID Pass แถมอนาคตก็ยังจะมีแบบกรุ๊ปเข้ามาอีก rate โคตรจะดีเลยนะ นอกจากนี้ยังมีเกมอย่างเช่น ROV Free Fire PUBG Mobile Arena Breakout ไปตำกันได้แล้ววันนี้ที่คราวบัก โอเคครับ ตรงนี้จะเป็นหน้า Discord ของตัวผู้พัฒนานะครับ วันนี้เขาโพสต์เมื่อเวลาประมาณ 8:31 น.นะอ่ะตรงนี้ครับผมทำการแปลให้แล้วคร่าวๆแล้วกัน มันจะไม่ใช่ 100% นะ ผมอาจจะได้แปลไม่ได้ร้อยทั้งหมด เพราะว่ามันจะมีบางคำที่ผมก็ไม่เข้าใจตัว Google แปลด้วยก็ไม่เข้าใจนะครับ ผมจะพยายามทำให้มัน จะร้อยแล้วกันนะครับ ถ้าเกิดใครรู้หรือมีข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเม้นมาได้เลยนะ ผมรับฟังทุกคนรับฟังนะครับ มีข้อมูลก็แบ่งๆกันอ่ะโอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวบรรทัดแรกเนี่ยผมแปลแล้วก็คือเขาประมาณว่าตรงเนี้ยเขา update ทุกอย่างเข้ามาเยอะมาก แต่ว่าทีเนี้ยเขาจะ คัดแค่ตรงที่ ผู้เล่นอย่างเราจะต้องทราบ หรือว่าส่วนที่คนเล่นจะสนใจมากที่สุดนะครับอ่ะมาดูตัวแรกกันเลยนะครับ อย่างแรกมาฮาริ now take two spin to adapt นะครับ ก็คืออันเนี้ยผมเอาไปแปลใน Google เลยเพราะผมไม่เข้าใจคำว่า two spin อะไรของมันนะ ก็คือเขาบอกว่าไอตัวมาฮาริเนี่ย ถ้าเกิดมันหัวมันนะหมุนครบ2รอบเนี่ย มันจะทำการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ
เออ
วิเคราะห์
อา วิเคราะห์ใช่
นะครับ
ๆ
ใช่ใช่นะ แต่ผมเนี่ยไม่เคยใช้ก็เลยไม่ทราบว่าคือยังไง คือแบบไอบนหัวมันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไอจานหมุนๆน่ะ
วงล้อเหรอ? เออ
ไอคอปเตอร์ไม้ไผ่มันเขาบอกว่าถ้ามันวนครบ2รอบเนี่ยมันจะทำการวิเคราะห์ทันทีนะครับอันนี้ก็ต้องไปถามคนที่เล่นมาฮาริแล้วกัน
<chuckles>
เขาอาจจะ buff ให้แบบวิเคราะห์ได้ไวขึ้นหรือเปล่าอะไรแบบนี้อันนี้ก็ต้องไปลอง
ใช่ อืม
ใช้กันดูนะครับ ตัวที่2ครับ Real Men Mana Increase From จาก 10 เป็น 20 นั่นแหละก็ตามที่บอกเลยก็ก่อนหน้านี้ตัว Real Men ได้ mana เพิ่มให้ 10% ปัจจุบันก็ buff เพิ่มเป็น 20 แค่นั้นเองนะครับ ตัวต่อมา Monster Research นะครับ Now Give บวก 10 Regen as well ก็คือเพิ่มอัตรา Regen mana ให้กับตัวTrade Monster Research นะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันจะมีแค่ได้รับ mana เพิ่ม 50% แต่ว่าปัจจุบันคือใส่ตัว
เออ อาใช่
mana regen เข้าไปให้อีกเพิ่มอัตรา regen ซึ่งโคตรดีนะครับสำหรับสายเวทสายสแปมนะ
อืม ใช่ ๆเพราะว่า รีมานานี่สำคัญ
สำคัญเหมือนว่าตัวเกมเนี่ยเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าคนเนี่ยเล่นสาย M1 กันเยอะมากนะครับเขาเริ่มจะมา buff พวกสายเวทพวกอะไรให้มันเริ่มมีบทบาทแล้วนะทีนี้เราก็จะได้ไม่เจอแต่สายM1 แล้วทีนี้ก็จะเจอสายสแปมบวก
เออ
skill นู่นนั่นนี่ก็จะเริ่มสนุกขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวต่อมาครับจะเป็นเยตินะครับ has longer cooldown but more shield ก็คือตรงเนี้ยผมไม่รู้นะว่าตัวผู้พัฒนาเขารู้มาได้ยังไงคืออย่างนี้ครับ ตัวเยติก่อนหน้านี้คือถ้าตายปุ๊บเกิดทันทีถูกไหมครับ มันก็จะมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งไม่ใช่กลุ่มหนึ่งอะกลุ่มใหญ่นะครับ ที่ทำการ AFK เยติเพื่อเก็บเวลแล้วเหมือนผู้พัฒนาเขาจะไปทราบมาถึงตรงนี้ เขาเลยทำการปรับให้ตัวเยติเกิดช้าลง แล้วก็ทำให้ตัวเกราะของตัวเยติมีมากขึ้นนะครับ เรียกได้ว่าเอามากันพวกชอบ AFK นั่นเองนะฮะ
โอ้ จบเลย AFK ไม่ได้แล้ว
ผมยังไม่ทันได้ AFK เลยกำลังจะทำคลิปสอนด้วยแต่ก็ดีแล้วครับ
<chuckles>
เกมมันไม่ควรจะ AFK ฟาร์มเวลได้ครับ ถูกแล้วแบบนี้นะ คนที่ทำก่อนก็ได้ที่ส่งไปแล้วกันนะครับ
ใช่
ตัวต่อมาครับ Time Magic as currently นะครับ has four move แล้วก็ and one passive getting another passive one spirit drop cell review revive หรืออะไรสักอย่างนะ ตรงนี้ก็คือ Time เนี่ยทำการ update เข้ามาแล้ว แล้วก็มาถึงมีให้ถึง 4 move เลยเรียกว่าถ้าน่าจะครบเลยหรือเปล่านะน่าจะครบแล้วแหละนะครับ 4 move แล้วก็แถม passive 1 passive ก็คือสามารถตายแล้วสามารถฟื้นได้หรือชุบตัวเองได้นั่นเองนะโอ้โหโคตรจะเวอร์ไอ้เหี้ย
อา จริง
ตายแล้วชุบตัวเอง
จะเวอร์ไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยเกมนี้คือ แรกๆอ่ะฆ่ากันง่ายนะ แต่หลังๆอ่ะเหมือนว่าเขาเริ่มแล้วเขาเริ่มค่อยๆ ปรับ balance damage กับเลือดกับเกราะนู่นนั่นนี่นะครับ หลังๆเริ่มตายยากแล้วนี่คือแบบมีชุบชีวิตอีกนะโอ้โห
เออมีชุบชีวิตอีกโอ้โฮนึกสภาพนะถ้าเกิดไทม์ไปอยู่กับคนมี heal 4แฉกเนี่ยแล้วเขาใส่กันตายให้ด้วยโอ้โฮ
<laughs> ยังไม่ต้อง
จะฆ่ายังไงนั่นน่ะ
เล่นแล้วมั้งเนี่ยอ่ะ
<chuckles>
โอเค ตัวต่อมาครับ ตัว EXP scaling นะครับ show be อะไรสักอย่างผมอ่านไม่ออก to level แต่ผมแปลมาแล้ว ผมแปลมาแล้ว ตรงเนี้ยประมาณว่าเขาปรับ scale ตัว EXP เนี่ยให้ใช้น้อยลงในการ up level ให้ง่ายขึ้นครับ คือก่อนหน้านี้ตอนที่เขาปลด max level 150อะครับเขายังไม่ได้แบบอยากให้คนน่ะรีบฟาร์มรีบตันเขาก็เลยปรับ max level ไว้ให้มันเวลยากๆ หรือได้ EXP น้อยๆนะครับ แต่ณปัจจุบันเนี่ย สมมุติว่าคุณจะต้องใช้EXP ในการฟาร์มขึ้น1เลเวลเนี่ย1,000 ปัจจุบันอาจจะเหลือสัก 700 800 หรือว่า 600 อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือปรับให้เวลง่ายขึ้นนั่นเองนะครับผมก็คือแลกกันอารมณ์แบบAFK เยติไม่ได้ แต่แลกกับเวลง่ายขึ้นอะไรประมาณนี้ก็โอเคนะ ถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับ
อาก็
ต่อมา add in something that show help อะไรนี่ with loading อ๋อ อันนี้เป็นระบบช่วยทำให้โหลด map ได้ smooth ขึ้น หรือว่าการโหลดเข้า map ดีขึ้นนะครับ หรือว่าการ generate อะไรต่างๆใน
ใช่มันจะ
map ไวขึ้นแล้วก็ไม่
อ่า
lag นะครับ อันนี้ก็ปรับให้คุณภาพเกมดีขึ้นพูดง่ายๆนะครับ
ใช่ให้คนคอมแบบไม่ค่อยดีสามารถเข้าเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับประมาณนั้นแหละ
ประมาณนั้น ต่อมาอะไรเนี่ย this one enable yet อันนี้อะไรล่ะคุณฟ้อง อะไรมันเกี่ยวกับ system
อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นระบบที่เขาแบบว่าวางไว้ครับเขาประมาณว่าจะมีระบบอัปเกรดอาวุธเข้ามาเออแบบกับช่างตีเหล็กอะประมาณนั้นแหละ
อ๋อ แต่ว่าปัจจุบันยังไม่มีใช่ไหม
ใช่ๆยังไม่มีเขาบอกว่า
เพราะว่าเนี่ยผมเห็นคำว่า enable เนี่ย
ยังไม่ได้เปิดใช้งานครับแต่ว่าทำไว้แล้ว
enable เนี่ยมันเหมือนปิดไว้หรืออะไรเงี้ย ก็คืออย่างนี้ผมจะต้องบอกก่อนว่าปัจจุบันเนี่ย ตัวอาวุธครับที่เรา craft กันได้เนี่ยนะ มันมีการสุ่ม status แล้วก็สุ่มประเภทระดับของอาวุธครับ สมมุติว่าผมกับคุณฟ้อง craft หอกคนละเล่ม เขาเรียกคนละแท่งหรือคนละเล่มอ่ะสักอย่างแล้วกัน
อาคนละอัน
เออคนละอันแล้วกันเออนะผมอาจจะ craft แล้วติดเป็นระดับ common แต่คุณฟ้องอาจจะ craft ติดแล้วเป็นระดับ epic เออหอกเราก็จะทำ damage ได้แรงขึ้นดีขึ้นอะไรแบบเนี้ย
โอ
เออ
้
หลายๆคนเนี่ยไม่รู้เรื่องนี้เว้ยซึ่งผมอาจจะทำบอกอยู่พอดีแต่คิวมันไม่ว่างเลยจริงๆนะต้องขอโทษด้วย ก็คือตัวอาวุธเนี่ยมันจะมีระดับของมันอีกนะครับ สมมุติว่าคุณได้อาวุธมามันไม่จบนะ มันจะมีระดับตั้งแต่ common uncommon epic legend mythic อะไรแบบนี้ครับ แล้ว damage มันก็จะคูณตามความหายากขึ้นไปนะซึ่งปัจจุบันเนี่ย
โอ้
craft เพื่อสุ่มหาเท่านั้นครับ เออ แต่ถ้าเกิดอันเนี้ยที่เขาเท่าที่เขาพิมพ์มานะ เหมือนในอนาคตเราจะสามารถอัปเกรดได้ เออ อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ เออ แล้วก็อะไรเนี่ย leveling your blacksmith skill order นะ Better อ๋อ อันนี้เขาปรับให้ตัว Blacksmith ตีติดง่ายขึ้นนะครับ แต่ว่ายัง
ใช่ๆยังนะยังนะยังไม่
ไม่เอาเข้ามา หรือเปล่า น่าจะยังหรือเปล่านะ โอเค ต่อมา World Tree now Scarlet เหรอ Probably with cover เขาบอกประมาณว่า World Tree เนี่ย ปัจจุบันเนี่ยให้มีผลกับตัว cover แล้วนะครับ คือก่อนหน้านี้ทุกคนที่เคยดูคลิปผมไปก็คือ World Tree เนี่ย skill หนึ่งของเขา จะมีรากไม้เยอะขึ้นหรืออะไรขึ้นหรือว่าเก่งขึ้นเนี่ย ตามจำนวน INT ที่อัพถูกไหมแต่ปัจจุบันเนี่ย
อาใช่
เขาปรับให้หลาย ๆ skill เนี่ยมีcover เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วก็คือตัว Mastery EXP นั่นเองนะครับ ยิ่งมีดอก cover ที่ตัว skill มากเท่าไหร่ skill ก็จะเก่งขึ้นหรือว่า เติบโตขึ้นได้ดีเท่านั้นนะครับ อ่ะ ประมาณนั้นแล้วกันนะ อันนี้เป็นเฉพาะของ World Tree นะเขาเขียนเลยเฉพาะ World Tree นะครับ ต่อมา Magic Scaling Increase one more อะไรวะเนี่ยไม่โอ้โห
เออเอออันนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันใช่ๆ
ไม่เข้าใจจริง แต่เท่าที่แปลเอาแบบ 3คำแรกเอาที่แปลได้เลยนะ Magic ก็คือเวทเนี่ยแหละนะหรือตัวเวทเรา Scale เพิ่มขนาด Increase นะ ประมาณว่าเพิ่มขนาดของเวทเหรอ ให้มันใหญ่ขึ้นเหรอ หรือว่าเพิ่มความแรงหรือว่ายังไง
เออนั่นสิมัน
อันนี้ ต้องขอโทษยีนี้แปลไม่ได้ แปลแล้วก็ยังไม่เข้าใจดี ต่อให้ Google ช่วยแปลผมก็ยังงงอยู่นะครับ แต่เขาพูดเกี่ยวกับ Magic Scaling Increase นะ ก็คือการเพิ่มสเกลของตัวเวทนะครับ อาจจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่า หรืออาจจะดีขึ้นหรือยังไง นะ
อืม
อันนี้ไม่ชัวร์ต้องขอโทษด้วยแล้วกันนะ โอเค ต่อมา for time or dance with macro ตรงนี้เขาบอกว่าสำหรับ time นะก็คือพลังใหม่นะครับ ตัว cover มีผลก็คือถ้าเกิดคุณมี cover เพิ่มขึ้นเนี่ย คุณจะได้ damage ที่เพิ่มขึ้นนะครับ แล้วสำหรับ move ที่ชื่อว่า future sight นะครับ future sight นี่ตัวนี้นะ จะมีสูงสุดถึง3 cover ก็คือ3 cover สีทองนั่นคือตันแล้วนะครับ โอกาสหลบคือไอ้ท่านี้มันคือท่ามองอนาคต feel กับคล้ายๆฮาคิสังเกตนะครับ กดแรกๆก็อาจจะหลบได้น้อยหน่อย หรือว่าเปอร์เซ็นต์หลบก็จะน้อยแบบ
อืม
ตี10ทีอาจจะหลบได้2ครั้ง3ครั้งนะครับ แต่เมื่อคุณเก็บตัว cover มากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ จนตันที่3ดอก cover ทองนะ โอกาสหลบสูงถึง 50% ไอ้เหี้ย
โอ้ แสดงว่ายิ่ง cover เพิ่มก็ ยิ่งเปอร์เซ็นต์หลบก็จะยิ่งเพิ่มขึ้นว่างั้นเถอะใช่ไหมง่ายๆ
ใช่ แล้วใครจะเล่นกับมึง
โอ้
50% มึงจะตียังไงวะ
โอ้โฮ 50%
50-50 เลยนะเว้ย โอ
ตี10ทีอาจจะหลบได้หมดเล้ย10ทีอย่างเงี้ยโอ้โฮ
มึงทำมาเวอร์เกิน โอ้
ไม่แต่นึกดูคุณยังมีตายเกิดอีกนะครับ
ย
ผมจะฆ่าคุณยังไงครับเนี่ย
<laughs> กูขี่ไม้กวาดหนีแค่นั้นแหละ เจอกัน
<laughs>
นะ อ่ะ ต่อมามีอะไรอีกสำคัญเนี่ยแป๊บนึงนะ ตรงนี้เขาเหมือนเป็น
ข้างล่างลงมา
บทกล่าวขอโทษนู่นนั่นนี่นะครับประมาณว่าเออฉัน update ช้านะอะไรก็ขอโทษด้วยเขาน่าจะจัดตารางให้ดีหรือตั้งใจมากขึ้นอะไรอย่างนี้นะครับ
อ่า
ส่วนตรงนี้ครับ next up is update นะ next up is update 2 ว่ะ อันนี้คือเขา spoil เลยนะ ก็คือ update 2 จะมีสิ่งที่เพิ่มเข้ามาก็คือ new raid boss ครับ Dungeon 2 ครับ
อืม
เดี๋ยวนะ new raid boss เหรอ new raid boss เท่ากับมันแยกกับ dungeon เลยดิ ใช่ป่ะ
จะมีบอสใหม่เหรอ
เพราะคำมันแยกกัน นี่ไงก็มันเขียนเลย new raid boss แล้วก็เป็นลูกน้ำ เออ แล้วก็เป็นคำว่า dungeon 2หูยเพิ่มเยอะนะเนี่ย แล้วก็มี Caestus class เหรอเอ้ยคลาสเข้าใหม่ว่ะ แล้วก็มี hammer class มีคลาสเข้าใหม่2คลาสผมไม่แน่ใจว่า ไอตัว Caestus เนี่ยใช่ตัวคลาสหมัดหรือเปล่าแต่ขอให้ใช่เถอะผมรอเล่นอยู่นะครับ อ่ะ ก็จะมี Caestus class เข้า แล้วก็มี hammer class เข้า แล้วก็2 new magic แล้วก็2 new เผ่า แล้วก็2ถึง3 trait ที่จะเข้ามาใหม่ แล้วก็ปลดcap level เป็น200โอ้โห
โอ้200
มึง update เยอะมาก update หน้าคือเยอะเวอร์เลยนี่เขา spoil ไว้เลย แล้วก็ อะไรเนี่ย The Upgrade System หรอ before ตึ๊ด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 เอาเนี่ยอ่านไม่ออกไว้ก่อน เว้นเว้นเว้นอ่านไม่ออก
อ๋อ ตอนนั้นเป็นประมาณว่า เขาได้ไปสำรวจแบบว่า ทำเขาจะทำตามสิ่งที่แบบ มีคนขอมาเยอะๆครับประมาณแบบเคยมีคนขอไว้ว่าประมาณว่าเปลี่ยนสีมานาได้ไหมเปลี่ยนอะไรนู่นนั่นนี่ฮะแต่เขาบอกเขาอาจจะทำให้อะไรอย่างเงี้ยเขาว่าประมาณนั้น
อ๋อ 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 โอเค โอเค อ่ะ ประมาณนั้นรับฟังเสียงผู้เล่นนะ แล้วก็หลังจาก
ใช่
update 2 I plan getting to work หลังจาก update 2 เขาวางแผนไว้ว่าเขาจะอะไร getting to work the PVP update เขาจะ update ระบบ PVP
ใช่เขา เหมือนแบบจะทำ
will change the combat system อ้าวเขาจะเปลี่ยนระบบcombat เลยนี่ไง แล้วก็เปลี่ยนของ
ใช่เขา
AI ด้วยไม่ใช่แค่ของเรานะครับ
อืม แล้วก็จะเปลี่ยนท่าเขาเรียกอะไรอะท่าทางในการต่อสู้ฮะท่าเช่นท่าต่อยท่าอะไร พวกนั้นน่ะเขาจะเปลี่ยนใหม่
move in the game ไม่รู้ว่าท่าวงท่าวิ่งจะเปลี่ยนไหมนะ
ใช่
แล้วก็ New Style ก็เอาง่ายๆครับ ไอตัว Sneak Peek ที่เราเคยดูท่าเตะต่อยใหม่นู่นนั่นนี่ของcombo air อะไรอย่างเงี้ยครับ จะเข้ามาหลังจาก
เออใช่
update 2 นะ นี่เพราะเขาเขียนไว้เลย I plan on getting นี่ครับ นะ นี่ after update 2 นี่ โอเค แล้วก็ now code นี่เขาบอก code นะ code ตรงนี้ครับ มีมาใหม่ 4 code นะ จะมี rare spin magic กับ rare spin เผ่านะครับ ตรงนี้วิธีใช้คือกดพิมพ์ลงไปแล้วเขาจะสุ่มทันทีเลยนะ ดูกันด้วยนะครับ ใครที่มีmagic ดีๆอยู่แล้ว ถ้าใช้ปุ๊บ มันบังคับรีเลยนะ เออ
อา
คือคุณ enter ปุ๊บเปลี่ยนเลย
มันไม่ถามนะ
มันไม่ถามอะไร enter ปุ๊บเปลี่ยนเลยนะครับ เผ่าด้วย จะใช้กันก็ดูกันดีๆก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมานั่งงอมเหมือนคุณฟ้องนะ
อา <chuckles> ผมเป็น High Elf แล้วผมแค่อยากรู้ว่ามันเก็บไว้ได้ไหมผมก็กดไปเลยเรียบร้อยผมเป็น
เกมบางเกมมันเก็บไว้ได้ไง เก็บไว้ค่อยกดไอ้เหี้ยนี่
ใช่เกมนี้กดปุ๊บมันไปเลย <chuckles> ผมตัวเขียวปึ๊ดเลย <chuckles>
เปลี่ยนให้เลย นะครับระวังกันด้วย นะครับโอเค ต่อมาก็ Spin Magic 25 นะครับ แล้วก็ที่ Restat Stat Point Free นะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงเพิ่มเติมนะครับ2 spin นี้นะครับ เป็นระดับ rare จะใช้เวล 30 ขึ้นไปในการใช้ได้นะครับ ไปฟาร์มเวลกันด้วย ID ไก่หมดสิทธิ์นะจ๊ะ เขารู้ว่าพวกมึงนั่ง DID กันไอ้เหี้ย <laughs> ไม่ใช่แค่พวกมึงกูด้วย
<chuckles> เออ
<laughs> นะโอเค มีอะไรอีกเนี่ยแต่แป๊บนึงนะตึ๊ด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 ไม่เกี่ยวอ่ะไม่ออกปล่อย
ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวเขาบอกเขาจะไปแล้วเขาจะไปทำงานของเขาต่อแล้ว <chuckles>
โอเค โอเค อันนี้ไม่เกี่ยวปล่อย forget first spirit นี่ไง เขาจะทำการ add spirit ใน update หน้านะครับ จะมาแล้วนะ สายภูตเออ
ใช่
นะ จะมีภูตที่เข้ามาก่อนแน่ๆ คือภูตเลือดกับภูตลมนะครับ เขาบอกเลยนี่
ใช่
Blood and Wind นะครับ นี่ครับ ตัวนี้จะเป็นของเลือดนะ มังกรสามหัวโคตรเท่ โมเดลไม่ใช่ขี้ๆนะเนี่ย
จริง ก็เห็นเขาบอกว่าเนี่ยเลือดมันตอนนี้เลือดยังเป็นระดับ Legend อยู่อะ
ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็น
เขาว่าไว้อย่างนั้นเฉยๆ
mythic หรือเปล่ากลัวมากเลย
เออใช่เขาอาจจะเปลี่ยนหรือเปล่า
เออ ถ้าอนาคตเป็น mythic นี่นั่งหน้าเหวอกันนะไอ้พวกรีทิ้ง แล้วนี่ครับอันนี้ก็เหมือนที่เรารู้ๆกันนะครับยูโน่เนาะภูตลม
เนี่ยมันบอกว่าเลือดจะเป็น Legend จนกว่าจะเปลี่ยนอะ
ส่วนไอ้สฟิงค์เนี่ยผมไม่รู้ว่ามันคือ raid boss ใหม่ หรือมันคือบอสใหม่ หรือมันคือภูตอะไรเออผมไม่ได้ตามมาสักพักแล้วเออ
อินหรือเปล่า
ไม่รู้นะ ตัวนี้ผมไม่รู้นะครับ
อา
ไม่ได้ดูการ์ตูนอ่ะโอเคหมดยัง
มีข้างล่างต่ออีกเหรอ
มีแป๊บนึงนะอันนี้เขาบอกว่าสำหรับใครที่คิดว่า World Tree เนี่ยเขาทำการ nerf เนี่ยเห็นไหม Thinking World Tree got nerf จริงๆอ่ะมันไม่ใช่แบบนั้นนะเออเขาจะบอกว่า World Tree เนี่ยไม่ได้ nerf นะเออปัจจุบันเนี่ยเขาปรับให้เก่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับ จากอะไร 65 เนี่ยจนปัจจุบันกลายเป็น 85 ผมไม่รู้ว่ามันคือ damage หรือมันคือความกว้างของ skill หรืออะไรก็แล้วแต่นะเนี่ยผมไม่ได้แปลไม่รู้เรื่องจริงขอโทษด้วยขอโทษด้วย แต่ก็คือ World Tree เขาปรับให้เก่งขึ้นพูดง่ายๆนะครับเขาบอกเขาไม่ได้ปรับ World Tree ให้กากลงต่อให้ time เข้ามา World Tree ก็ยังเก่งอยู่นะครับเขาปรับให้เก่งขึ้นด้วยซ้ำนะครับนี่จากอะไร 65 ไม่รู้เป็น
อ้อ
85
อ๋อนี่ๆๆผมรู้แล้ว อ่ามันจะเป็นท่าที่ปักต้นไม้แล้วเป็นพายุอะครับ
อ๋ออย่าบอกมึงเอาให้แรงขึ้นอีกเหรออุ้ยไอ้ท่าเหี้ยนะมันแรงชิบหาย
ใช่ๆเหมือน ใช่เห็นเขามันเนี่ยมันเขียนว่าเนี่ยขีดจำกัดอยู่ที่65จากก่อนหน้าเนี้ยก่อนหน้านี้มันอยู่ที่65ตอนนี้เขากลายเป็น 85นะครับ
อ๋อ max damage โอ้โหปรับดอกละ 85แล้วเลือดเรา
ใช่
ปัจจุบันเลือดผม800แล้วถ้าผมโดนครบ10พิษกูก็ไปเกิดใหม่เรียบร้อยนะอ่ะโอเคก็ดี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 อ่ะโอเคนะครับ
<chuckles> โอ้โฮ
อย่างน้อยมันจะได้ยังเก่งอยู่ โอเค ต่อมาเขาบอกว่า อะไรเนี่ย change ตึ๊ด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 เอาไม่เกี่ยวแล้วปะอ๋อเขาบอกประมาณว่านี่สำหรับตัว damage เนี่ย ถ้าเกิดเจอ skill ไหนของ World Tree เบาเกินไป <laughs> เขาบอกอย่างนี้เลยนะ ให้สามารถติดต่อไปบอกเขาได้
อาใช่
เราจะได้ทำการปรับเพื่อความเหมาะสมให้กับให้ประมาณแบบให้สมกับเป็น mythic อ่ะ คล้ายๆประมาณนั้นแล้วกัน แปลไทยแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ จริงๆ เพราะว่ามันมีท่าที่เบามากอยู่นะ โอเค แล้วก็อะไรเนี่ย change well on code
อ๋ออันนั้นเขาบอกว่า code ไอ้เรื่อง code ต้องเวล30ขึ้นถึงจะใช้ได้เฉยๆใช่ๆ
อ๋อที่ผมบอกไปตอนแรกโอเค โอเค ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว แล้วก็สุดท้ายครับ Grimoire Storage is now นะครับ ใช้ได้แล้วนะ ปัจจุบันใช้ได้แล้ว แล้วก็อนาคตจะมี การเก็บพวกเผ่าพวก trait เข้ามาเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะ มีน้องส่งมาอยู่นี่น้อง โตเตอร์ตู่เตอร์ตู่ตู่เตอร์ช่างแม่งอ่ะ
โตเตอร์
นี่ครับนะน้องเขาซื้อมานะ
<chuckles>
จะเป็น Magic Store เพิ่มมาตรงนี้นะครับ นี่เลย feel จะคล้ายๆกับตัวชินโดไลท์นะครับ นี่เลยเห็นปะ ใช้แล้วเก็บแบบนี้เลยนะ โคตรดีนะครับ ผมไม่รู้ว่า4แฉกเก็บได้ไหม แต่ได้ยินมาว่าเก็บทั้ง mastery เก็บทั้งดอก clover ให้ด้วยนะครับ ใครที่จะเล่นระยะยาวอยากเล่นหลายพลังก็ แนะนำครับผม คุ้มแน่นอน
ของดี
แล้วถ้าเกิดใครยังไม่มีร้าน Robux ก็แนะนำเลย CloudBux นะครับเขารับเติมอยู่นะ rate ดีดีราคาถูกๆนะ ไปตามกันได้นะ โอเค อ่ะ ประมาณนี้เนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็นั่นแหละเกลือไปตามระเบียบ โอ้กูละเครียดเครียด โอ้อยากเล่น
จริง
time นะ อ่ะ โอเค ก็ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด Like กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกับคุณฟองด้วยนะครับ ที่เกลือกันมาคนละ 700 spin ขนาดนี้
<chuckles>
นะครับ อ่ะ โอเคสำหรับวันนี้ผมกับคุณฟองก็ต้องขอตัวลาเข้าไปอยู่ในห้องสมุดกันก่อนแล้วกันต้องไปนั่งศึกษากันอีกสักระยะหนึ่งแล้วคุณฟอง
<chuckles> อาห้องสมุดแห่งกาลเวลา จะไม่หยุดสุ่ม
<laughs> กูจะไม่หยุด
ผมจะยังคงสุ่มต่อไป
จนกูจะได้ของดี อ่ะ โอเค วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ
<chuckles>
สวัสดีครับ บ๊ายบา
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ย